ศึกอภิมหายุทธพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับ เมื่อคืนนี้เกมที่เอติฮัดสเตเดียม แมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีทั้งคุณภาพ และก็ความบันเทิงแบบครบครันนะครับ เป็นเกมที่ครบทุกรสชาติมีแอคชั่น ดราม่านะฮะ หักมุม โอ้โห ใครไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าพลาด เพราะในมุมมองของผมนะฮะเกมเกมเมื่อคืนนี้ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ย ถือว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ห้า นัดนะอ่ะเอาเฉพาะแค่ ห้า นัดแรกเนี่ย ผมให้เกมเมื่อคืนนี้ที่เสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง เนี่ย เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุด อันนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่แค่มีคุณภาพและมีความบันเทิงนะให้ถ้าถ้ามีการประกวดกัน ถ้ามีการคัดเลือกเนี่ย ผมก็ให้เกมนี้เป็นเกมยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ก็น่าเสียดายนะที่ อาร์เซนอลเนี่ยรักษา สกอร์นำเอาไว้ไม่สำเร็จอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ มีคนถามผมเยอะแยะมากมายนะฮะเกมเนี้ยคือครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่คุณภาพสูงมากอาร์เซนอลนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีผู้เล่น โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะฮะมีคนคือคือคือเกมเกมมันจะสนุกกว่านี้ถ้าครึ่งหลังอ่ะ มันเป็นการประชันแข่งกัน ด้วยผู้เล่นที่เท่ากัน สิบเอ็ดต่อ สิบเอ็ด นะครับ มันกลายเป็นว่าพอครึ่งหลังเนี่ยเกมมัน drop ลงไปเพราะว่า ทีมหนึ่งนะก็ตั้งหน้าตั้งตาบุกเอาบอลไปขึงใส่ อีกทีมหนึ่งที่เขาเหลือสิบตัวเขาก็ไม่มีทางเลือกอะไรเขาก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาอุดประตูนะฮะ เล่นแบบ Park the Bus นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เกือบจะอยู่อยู่แล้ว มาทำนกแตก ในช่วงนาทีสุดท้ายของ การทดเวลาบาดเจ็บพอดีเลยนะ จังหวะที่ เลนโดทรอสซา ถูกใบเหลืองที่สองนะฮะถูกตะเพิดออกจากสนามเนี่ย มีคนถามผมนะฮะอยากให้ผมแสดงความคิดเห็นว่าเอ้ไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ย ถูกหรือผิด ก่อนหน้านี้นะฮะผมจำได้ผมเคยแสดงทัศนะตอนที่ดิคลานไลซ์ ถูกผู้ตัดสินไล่ออกจากสนามนะครับข้อหา สกิดบอลเนี่ยข้อหาแบบไม่ พยายามถ่วงเวลาไม่ไม่ยอมให้คู่แข่งเล่นฟรีคิกได้เร็วนะครับเกมระหว่างอาร์เซนอลกับไบรตันซึ่งเกมนั้นก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยผมตอบไปว่า มันมันมันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือดีแคลน ไรซ์เนี่ย ก็ต้องโทษตัวเองด้วยนะโทษตัวเองด้วยที่ไม่ระมัดระวัง นะครับปล่อยตัวปล่อยใจตามอารมณ์มากเกินไปเพราะว่าตัวเองอ่ะมีใบเหลืองอยู่แล้วแล้วมันไม่ควรจะมาสะกิดจังหวะแบบนั้นผู้ตัดสินเขาจ้องอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะก็คือคือมันผิดถามว่ามันผิดไหมมันผิดกติกาไหมอ่ะมันผิดกติกาเพราะผิดกติกาผู้ตัดสินเขาก็ต้องทำตามกฎกติกาที่ระบุเอาไว้ก็เป็นใบเหลืองนะฮะพอพอเอิญมีใบเหลืองอยู่แล้วก็กลายเป็นว่าเหลืองบวกเหลืองก็กลายเป็นแดงถูกไล่ออกนะนะอันนั้นคืออย่างแรกอีกอย่างหนึ่งผมก็มองว่าผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ย นะมันมีนิสัย มีนิสัยดีนะนิสัยดีแล้วกันมีนิสัยดีอยู่อย่าง นะฮะคือนอกจากคุณภาพมาตรฐานจะบัดซบตบชักแล้ว นะฮะแม่งยังบ้าอำนาจ ลองไปสังเกตดูเลยผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ย แม่งบ้าอำนาจใครไปเถียงไม่ได้ตัดสิน มั่วๆซั่วๆนะตัดสินผิดๆถูกๆแต่แบบเฮ้ยมั่นใจอ่ะ กูตัดสินถูกเฮ้ยอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาอะไรอย่ามาอย่ามาโต้แย้งกูเจ๋งอ่าแบบเหนือชั้นอ่ากูกูนี่ชัวร์กูนี่เต็มประดานะผู้ตัดสินอังกฤษแม่งแม่งเป็นแบบเนี้ย ตอนดีแคลน ไรซ์ผมมองว่าอ่ะโอเค ไลซ์ไม่ระวังแต่อีกมุมหนึ่งผู้ตัดสิน มึงก็เอารุ่มมารวยกันบ้างไอ้สัตว์มึงใช้ศิลปะในการเป่านกหวีดบ้าง ไม่ใช่เถนตรงไม่ใช่เคร่งกฎไม่ใช่แบบโอ้โหกฎต้องเป็นกฎกฎต้องเป็นกฎพ้องดิทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่นกหวีดมึงมึงไม่เป่ามึงไม่ชูมึงไม่มือมึงไม่ควักใบแดงออกมาจากกระเป๋ากางเกงเนี่ย มันจะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์นะก็เตือนได้ตักเตือนได้มันไม่ได้โทษร้ายแรงอะไรมากมาย นะครับ พอผมพูดไปแบบนี้ก็กลายเป็นว่าเฮ้ย พี่บูมึงมึงกักอ่ะ คือคือคืออันนึงมึงก็บอกว่า Declan Rice ผิดอีกอันนึงมึงก็บอกว่า ผู้ตัดสิน ก็ก็เกินไปก็เกินกว่าเหตุนะก็ตกลงจะเอายังไงกันแน่ขอแบบ ขอแบบเอาแบบฟันธงเลยนะ คิดเอาไว้ยังไงก็บอกแบบนั้นเลย กรณีที่เลนโดรทรอสซาเนี่ยโดน ไล่ออกจากสนามเป็นใบเหลืองที่สองเนี่ยนะครับ มันมาจากการเตะบอลทิ้งในจังหวะต่อเนื่องที่ทรอสซาเนี่ย ไปกระแทกเบร์นาโดจังหวะนั้น ไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆนะฮะเป่านกหวีดปรี๊ดและบวนลมผ่านนกหวีดและอ่ะฟาว แต่โทษเนี่ย ไม่ได้รุนแรงถึงถึงขั้นแจกใบเหลืองไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นแต่เพียงแต่ในจังหวะต่อเนื่องเนี่ยคือไอ้ทรอสซามันก็อาจจะประมาณว่าอารมณ์ต่อเนื่องกูไปกระแทกแล้วกูไม่คิดว่าฟาวผู้ตัดสินเป่าบอลอยู่ตรงหน้ากูกูจังหวะต่อเนื่องกูก็หวดบอลทิ้งไปตามไปตามจังหวะไปตามสถานการณ์ ถ้าให้ผมฟันธงอย่างเดียวนะฮะคือคือเอ้ยไม่ต้องมาพูดแล้วว่าไอ้ทอสซามึงมีใบเหลืองอยู่แล้วทำไมมึงไม่ระวังมึงเลินเล่อ มึงไปเตะทิ้งทำแมวน้ำอะไร หรือให้ผู้ตัดสินเป่าแบบนี้ยังไงถ้าให้ฟันธงอย่างเดียวไม่เอากักไม่เอาแบบไม่เอาแบบไอ้ฝั่งนึงก็คนนึงก็ไม่ระมัดระวังอีกคนนึงก็โรคจิต ถ้าเอาหวังถ้าเอาอย่างเดียวนะฮะให้ฟันธงอย่างเดียว ไมเคิลโอลิเวอร์ไอสัตว์ นะมึงจะให้มึง มึงจะให้ใบมึงจะให้ใบเหลืองที่สองเนี่ยมึงก็ดูหน่อยสิโอ้โหเกมมันกำลังมีคุณภาพ มีความสนุกสนานมีความเมามันนะฮะกำลังแบบ กำลังกันแบบกำลังต่อสู้ขับเคี่ยวห้ำหั่นกันอย่าง ถึงถึงถึงใจพระเดชพระคุณ มึงก็ดูสถานการณ์หน่อยสิแล้วถามหน่อยไอ้เตะทิ้งเนี่ย มันรุนแรงหนักหนาโอเคเข้าใจว่าระบุอยู่ในกติกาเข้าใจไม่ใช่เข้าใจไม่เข้าใจ นะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่ว่าทุกอย่างอ่ะ มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจมึงมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ตัดสิน ก็แค่ก็แค่ไม่ควักใบเหลืองออกมาก็ได้ เท่านั้นเอง ผมถามหน่อยเตะบอลทิ้งเนี่ย โทษมันร้ายแรง เท่ากับมึงไปเตะข้างหลังคู่แข่ง เท่ากับมึงไป เจตนาทำฟาวล์คู่แข่งเหรอ มันก็ไม่นะ นึกออกไหมฮะคือโทษใบเหลืองเหมือนกันแต่ การกระทำอ่ะ มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากขนาดนั้น เอาเอาตรงๆแม่งถ้าเป็นคดีอ่ะ แม่งก็ประมาณคดีหยุมหยิม นะแม่งประมาณว่า มันเป็นคดีหน่อมแนมอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนนั่งดูดกัญชาอยู่ในสวนน่ะและอยู่ดีๆตำรวจแม่งมาจับจับหาพ่อเหรอไอ้เหี้ยกูดูดกัญชาในสวน อะไรแบบเนี้ยคือคือตำรวจเขาไม่จับนึกออกไหมฮะดูดกัญชาในสวนจะจับทำเหี้ยอะไรคดีแม่งหน่อมแนมอ่ะ มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ไปปล้นใครไม่ได้ไปขโมยใคร ก็นี่ก็เหมือนกันเขาไม่ได้ไปเตะใคร เขาไม่ได้ไปทำฟาวล์น่าเกลียดอะไรก็จังหวะต่อเนื่องตามอารมณ์มันเตะบอลทิ้งไอ้สัตว์ ไม่ได้เว้ยต้อง ต้องเคร่งกฎไว้กฎต้องเป็นกฎโอ้โหนี่ไทยฟันธง ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะฮะ ไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆพ่องตายสัตว์นะมึงไปไล่ออกทำเหี้ยครึ่งหลังแม่งกลายเป็นเกมที่ ที่แมนซิตี้เนี่ย ขึง อยู่หน้ากรอบเขตโทษนะถ่ายบอลไปซ้ายถ่ายบอลไปขวาโยกไปโยกมาป้ายไปป้ายมาโยนเข้าไปติด ยิงติดบล็อกยิงหลุดกรอบหลุดหลุดออกนอกกรอบ goal save อาร์เซนอลก็ ตั้งหน้าตั้งตาอุดอยู่อย่างเดียวนะปิดพื้นที่ให้แน่นหนา เขาโยนมาก็เตะทิ้ง นะเขาเปิดมาก็เคลียร์ออกไปผู้รักษาประตูก็ออกไปตัดบอลออกไปรับบอลไปเซฟบอลแม่งก็จะกลายเป็นเกมแบบเนี้ยฝั่งหนึ่งแม่งก็ ขึงอัดบุกกระหน่ำ อีกฝั่งหนึ่งก็ กูก็อุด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 แบบไม่คิดชีวิต จบเกมอ่าโอเคสุดท้ายเนี่ยแมนซิตี้ทำสำเร็จ นะฮะสุดท้ายอาร์เซนอลพลาดจนได้นะจากจังหวะลูกเตะมุมเนี่ยมันเผลอไปนิดนึงมันไม่มีใครไป ไปเข้าไปบีบมาเตโอโควาซิชคนที่ได้ยิงในกรอบเขตโทษ หลุดนิดเดียวเองแต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นความผิดพลาดอะไรมากสุดท้ายเสมอกัน สองประตูต่อสองมันก็โอเคก็ถือว่าเป็น ผลการแข่งขันที่ยุติธรรม แต่ นะฮะมีแต่ แต่เรื่องยังไม่จบง่ายๆ เรื่องยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าหลังจบเกม อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้จังหวะไอ้เออร์ลิงฮาแลนด์เอาบอลไปปาหัว กาเบรียลนะ อ่ะพูดถึงจังหวะนี้อ่ะเฮ้ยแล้วผู้ตัดสิน ไม่เห็นตรงไม่เคร่งกฎบ้างล่ะเฮ้ยอยู่ดีๆเอาบอลไปปาใส่หัวคู่แข่ง มันมันก็ต้องถูกลงโทษไหมเห็นไหมมันก็ มันก็สามารถที่จะแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ นะครับมันสามารถที่จะมองข้ามกันได้มันสามารถที่จะใช้คำพูดตักเตือนกันได้ แต่ที่เรื่องยังไม่จบง่ายๆคือหลังจบเกม แบร์นาโดซินวาครับดาวเตะ ทีมชาติโปรตุเกสของทีมเรือใบสีฟ้า คนนี้ พวกพี่ๆรู้จักดี ถือว่าเป็นขวัญใจเด็กหงส์เป็นนักเตะของแมนซิตี้ ที่เป็นขวัญใจ ของพวกพี่พรี่ <laughs> ขวัญใจเรื่องอะไรคงไม่จำเป็นต้องบอกนะแบร์นาโดซินวา ออกมาให้สัมภาษณ์ อ่านดูก็รู้นะว่า อืม แดก แดกอาร์เซนอลเขาบอกว่ามีอยู่ทีมเดียวที่พยายามจะเล่นฟุตบอล คือแมนซิตี้ ส่วนอีกทีมหนึ่งพยายามจะ กำจัดฟุตบอล <laughs> พยายามจะจำกัดฟุตบอลอะไรประมาณเนี้ยเขาใช้คำประมาณเนี้ย ก็ แซะ นะก็แซะแมนซิตี้อ่ะแซะอาร์เซนอลนั่นแหละว่า อุดประตูมีแมนซิตี้เนี่ย ทีมเดียวที่จะเล่นเพื่อทำประตูเล่นเล่นกับลูกฟุตบอลในขณะที่แมนอ่าในขณะที่อาร์เซนอลอุดเตะทิ้งอย่างเดียว ซึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วโรดรี้นะฮะก็เคยพูด ทำนองนี้ หลังจบเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลเนี่ยโรดรี้ก็บอกว่า อีกทีมหนึ่งเนี่ยชนะเพื่อเป็นแชมป์ ขณะที่อีกทีมนึงเนี่ยเสมอเพื่อเป็นแชมป์ก็แขวะแดก เสียดสี อะไรแบบเนี้ยนี่ก็เหมือนกันเบร์นาโดซินวา จบเกมก็มาบอกอีกทีมหนึ่ง ไม่พยายามเล่นฟุตบอลมีมีทีมที่เล่นฟุตบอลอยู่ทีมเดียวเท่านั้นไม่พอ ไปลากเอาหงแดงผู้อหังการ มามีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะอยู่ดีก็ไปบอกว่าไม่เหมือนเจอลิเวอร์พูล เจอลิเวอร์พูลเนี่ยแมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลเนี่ย วัดกันเลยตาต่อตาฟันต่อฟันต่างฝ่ายต่างต้องการเอาชนะกันและกัน ผมว่าแบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยน่าจะเข้าใจอะไร ผิดไปหลายอย่างหรือถ้าเข้าใจไม่ผิดก็ เจตนาที่จะ กวนตีน <laughs> อันนี้ต้องขอไปแบบแฟนแมนซิตี้ด้วยที่ต้องพูดแบบเนี้ย คือเรื่องของ การเล่นเนี่ยทีมหนึ่งบุกทีมหนึ่งตั้งรับ นะเล่นแบบอุดประตูเล่นแบบรถบัสเนี่ย มันเป็นเรื่องของแท็กติกเรื่องของการใช้กลยุทธ์ลูกหนัง นะฮะของทีมที่มีศักยภาพที่แตกต่างกัน อย่างอาร์เซนอลเนี่ยโอเค ศักยภาพทีมอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าแมนซิตี้อะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนี้นะฮะ สถานการณ์มันบังคับให้พวกเขาต้องอุดประตูแบบนั้นเพราะว่า เหลือผู้เล่นสิบคน แล้วไปเล่นกับแมนซิตี้แล้วไปเยือนถิ่นแมนซิตี้ มันเป็นรองอยู่ทุกเหลี่ยมมุมนะฮะทั้งทั้งจำนวนตัวผู้เล่น ทั้งฟอร์มการเล่นทั้งสภาพแวดล้อมความคุ้นเคยเสียงเชียร์ เป็นใคร มันก็ต้องอุดโอเคเป๊ปกวาร์ดิโอลาอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยแมนซิตี้ไม่อุดถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เข้าใจครับว่าแมนซิตี้ไม่อุดแต่เพราะคุณคือทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกไง มันไม่มีทีมไหนที่เหนือกว่าคุณในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นคุณเหลือสิบตัวคุณก็บุกอ่ะง่ายๆคิดง่ายๆคุณเหลือสิบตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คุณเหลือสิบตัวกับฟูแล่ม คุณเหลือสิบตัวกับ ทีมอย่างเวสต์แฮม คุณก็สามารถบุกได้ครองบอลได้นักบอลคุณมีความเหนือชั้นกว่าเขา ใช่ไหมครับคุณพูดได้แต่ เวลาทีมที่ศักยภาพเป็นรองเขามาเจอกับคุณ ถ้าไปวัดกันตาต่อตาฟันต่อฟัน มันก็มีแต่ตายกับตายอยู่สองอย่างเดทาแน่นอนเพราะฉะนั้น เขาจะเอาชนะคุณเขาก็ต้องใช้การวางแผนใช้การวางกลยุทธ์ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ ใช่ไหมครับ อยู่ดีๆ ศักยภาพเอาหมัดคุณเบากว่าคู่แข่งคู่แข่งเขาหมัดหนักกว่าคุณ แล้วเขาท้ามาต่อยกันแบบต่อยจุดโทษคนละหมัดอย่างเงี้ย ใครเอาก็โง่ก็ในเมื่อหมัดเขาหนักกว่าเราเราก็มีแต่ตายกับตายเพราะฉะนั้น เราจะเอาชนะเขาได้ เราจะไปสู้กับเขาแบบตรงๆไม่ได้นี่คือคำว่าแท็กติก นี่คือคำว่า กลยุทธ์ นี่คือการใช้เหลี่ยมเล่ในการเล่นฟุตบอล นะฮะ อาร์เซนอลเขาก็จำเป็นต้องเล่นแบบนั้น มานั่งนึกดูอุ๊ยอาร์เซนอลนำอยู่ สองหนึ่ง เหลือสิบตัวครึ่งหลังเปิดเกมรุกแลกหมัดแม่งเลย มันจะบ้าหรือเปล่ามันทำมันทำไม่ได้ก็ตัวผู้เล่นมันเหลือน้อยกว่ามันจะไปเปิดเกมรุกได้ยังไง นะแล้วก็ยังมีแฟนที่แบบเข้าใจคล้อยความคิดไปกับแบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยเยอะผมไปดูในโลกโซเชียล เอาดูแล้วก็แบบโอ้โหเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย นึกนึกถึงโชเซ่มูรินโญ่สมัยมาทำงานในพรีเมียร์ลีกใหม่ๆนะครับ เชลซีเจอกับเวสต์แฮม นะแล้วเวสต์แฮมเนี่ยอุดประตูเชลซีเอาชนะเวสต์แฮมไม่ได้ โชเซ่มูรินโญ่บ่นเลยบอกว่า เวสต์แฮมเนี่ยคู่แข่งเนี่ย เอารถบัสมาจอดขวางหน้าประตู คำว่ารถบัสเนี่ยคำว่า park the bus เนี่ยนะฮะ มันมีที่มาคนที่นำมาใช้คนแรกใน โลกนี้และดาวอังคารเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนโชเซ่มูรินโญ่นี่แหละเอาคำว่ารถบัสนี่มาใช้ เพื่อที่จะกันแนะกันแหนคู่แข่งเพื่อที่จะแดกดันถากถางคู่แข่งเวลาเขาอุดใส่มึงไอ้เฮียแม่งเอารถบัสมาจอดขวางหน้าประตูนะเคยไปกระแนะกระแหนสเปอร์เคยไปกระแนะกระแหนเวสต์แฮมอะไรแบบเนี้ย สุดท้าย เฮียบูเนี่ยแหละนะโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยแหละที่เอาแผนการเล่นแบบรถบัส park the bus เนี่ยที่ตัวเองเคยไปแดกทีมอื่นเนี่ยเอามาใช้นะเอามาใช้จนแทบจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยซ้ำนี่เขาเรียกว่าแท็กติกเขาเรียกว่าเหลี่ยมเล่กลยุทธ์นะฮะซึ่งบางที แบร์นาร์โดซิลวาอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่กูแกล้งจะไม่เข้าใจอะไรแบบนั้น <laughs> เฮ้ยอะไร